จุดอะไรบางอย่างหายากนะครับ ผมก็ต้อง
โอ้ นะคะ รอยเบรก อ่ะ โอ้ นะคะ รอยเบรก นะคะรอยเบรก
สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยานยนต์นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันดีครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับวันนี้ก็ อีกเช่นเคยครับผมทางร้านก็มารีวิวคันที่รอจะส่งลูกค้านะครับผมตอนนี้ต้องแจ้งว่า ลูกค้าให้ความสนใจรถเยอะมากนะครับผมแล้วก็มีออเดอร์สั่งมานะครับผมก็ พยายามเร่งทำให้อยู่นะครับกับลูกค้าที่ว่าสั่งจองเข้ามานะครับบางจุด บางจุดอะไรบางอย่างหายากนะครับผมก็ต้องขอใช้เวลาหน่อยนะครับบางบางทีอาจจะมีการสร้างโครงสร้างนะครับก็มีการใช้เวลาหน่อยแต่ว่าเบื้องต้นก็คือร้านเราก็จะมีอัปเดตให้ดูทางไลน์นะครับที่ลูกค้าสั่งจองเข้ามา เดี๋ยวเราก็พามาชมกับอีแตนที่ว่าเราจะส่งลูกค้าจังหวัดสกลนครนะครับลูกค้าทำงานอยู่ต่างประเทศนะครับผมสั่งจองเข้ามา นะครับ ดูรถจากทางร้านเรานะครับ แล้วก็ชอบถูกใจสั่งกันเข้ามานะครับ ก็คันนี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับผมคันนี้ผมให้ลูกค้าดูตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่เป็นคัสซีนะครับผมยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แบบนี้นะครับผมให้ลูกค้าดูเบื้องต้นและลูกค้าสั่งจองนะครับ ทางร้านก็ทำด้วยความเต็มที่นะครับผมทำด้วยความเต็มที่เดี๋ยวเรามาเดินดูรายละเอียดในรอบคันกันเลยครับผมโอเคครับ ครับสำหรับวันนี้เราก็มาพาดูรายละเอียดโดยรอบคันของตัวรถนะครับ อีกเช่นเคยนะครับ ทุกคันก่อนส่ง นะครับ ทางร้านก็จะให้ดูรายละเอียด detail รถนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ การขี่การไล่เกียร์นะครับ ผมรวมถึงการเบรกนะครับสำหรับชุดเบรกนะครับผมชุดเบรกชุดอะไรทางร้านจัดทำให้ใหม่นะครับ ผมเช็คให้ใหม่หมดนะครับคันนี้ก็ จะเป็นหัวที่ต่อใหม่ขึ้นมานะครับ ผมเป็นคันที่ต่อใหม่ขึ้นมานะครับ ชุดใหม่นะครับ เป็นคันที่ต่อใหม่ขึ้นมาลูกค้าอยู่ต่างประเทศครับผม ดูรถจากทางร้านเราแล้วก็ชอบนะครับ ผมซื้อเตรียมไว้รอนะครับ ผมลูกค้าตู่ต่างประเทศทำงานต่างประเทศแล้วก็ซื้อเตรียมไว้รอนะครับ ผมกลับมาเมืองไทยเราก็ได้มาใช้งานได้เลยนะครับคันนี้ลูกค้าซื้อเตรียมไว้รอวางแผนนะครับ วางแผนอนาคตไว้ว่ากลับมาบ้านมาอยู่บ้านนอกทำการเกษตรนะครับ มีรถการเกษตรไว้ใช้งานนะครับ ลูกค้าเตรียมไว้แล้วคันนี้ก็ลูกค้าสั่งเฉพาะโครงนะครับ ลูกค้าสั่งเฉพาะโครงทางร้านก็จัดให้ครับผม แต่ว่าก่อนส่งทุกคันนะครับ ทางร้านก็จะเอาเครื่องทดลองเทสระบบให้ดูทุกคันนะครับ ว่าขี่ใช้งานได้ยังไงเป็นยังไงนะครับเบรกนะครับ การเบรกการเกียร์นะครับ ทางร้านก็จะเช็คให้ดูให้ให้ชมก่อนจะส่งทุกคันนะครับ คันนี้เป็นคันต่อใหม่นะครับเหล็กต่อใหม่ อ่าเป็นเหล็กต่อใหม่ชุดเบรกชุดใหม่ผ้าบงผ้าเบรกใหม่นะครับ ผมแม่ปงแม่ปั๊มเบรกใหม่หมดนะครับ ไม้ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ผมเป็นไม้สะเดานะครับ คันนี้ก็จะเป็น เกียร์เป็นสี่เกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์ห้าเป็นเกียร์ถอยคัสซีเป็นของ Isuzu เค บี นะครับ เกียร์เป็นของ Isuzu เค บี นะครับ เพลา อ่าเพลาท้ายเป็นเพลาธรรมดา แล้วก็ระบบใส่สายพานเป็นเพลาลาวนะครับผมวินบนผมใส่หน้าสี่วินล่างผมใส่หน้าเจ็ดทดลองระบบนะครับ อันนี้เป็นตุ๊กตงตุ๊กตาชุดใหม่นะครับ เกียร์สร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็นี่ครับแม่ปั๊มเบรกบนแม่ปั๊มคลัตช์ล่างเบรกล่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับคันนี้ ระบบเบรกน้ำมันคลัตช์แห้งนะครับคันนี้ อันนี้เป็นยางด้านหน้านะครับสำหรับสภาพยางด้านล่างก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับ อันนี้เป็นขึ้นโครงเหล็กใหม่มานะครับ เบื้องต้นผมมีส่งให้ลูกค้าดูแล้วคัสซีก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม คัสซีนี่ครับแบบนี้เลยนะครับยางท้ายก็จะเป็นยางอ่า เป็นยางหกร้อยห้าสิบขอบสิบสี่นี่ครับสภาพยางก็จะประมาณนี้นะครับบังฝุ่นใส่ให้นะครับผมคันนี้ทางร้านแจ้งให้แล้วว่าระบบไฟไม่ได้เดินให้นะครับผมเพราะว่าลูกค้านำไปเดินเอานะครับผมติดตั้งระบบไฟให้นะครับ ความกว้างของกระบะนะครับอยู่ที่เมตรห้าสิบ ความยาวจากหลังที่พิงถึงท้ายนะครับอยู่ที่สองเมตรหกสิบนะครับความสูงจากขอบถึงขอบบนนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเซน ความสูงจากพื้นดินถึงพื้นขอบกระบะอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับก็จัดว่าไม่สูงเกินไปนะครับผมเอาพืชผลทางการเกษตรใส่ได้นะครับผมกระบะเปิดได้สามด้านครับผมกระบะเปิดได้สามด้านเปิดแบะได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูหนึ่งด้านนะครับอ่าอันนี้เป็นกระบะไม้สะเดานะครับเป็นกระบะไม้สะเดาทำให้ใหม่นะครับผมแล้วก็ นี่ครับประมาณนี้เลย อันนี้เปิดได้สามด้าน อ่าอันนี้ครับ อันนี้เป็นสภาพเปิด อ่า ลูกค้าสามารถเปิดแล้วก็ขี่ไปได้เลยนะครับ คันนี้เปิดแล้วขี่ไปได้เลยนะครับ ความยาวกระบะสองเมตรหกสิบกว้างเมตรห้าสิบนะครับ ความสูงของกล่องไม้เจ็ดสิบเซนนะครับ อันนี้เป็นไม้สะเดานะครับเลื่อยมาใหม่ แล้วก็เคลือบด้วยยูริเทนนะครับผม อ่า สวยๆกันเลยลายน้องๆไม้สัก อันนี้เป็นช่วงท้ายนะครับผม อันนี้ให้ดูก่อนบังฝุ่นใส่ให้ใหม่นะครับ ไฟท้ายใส่ให้ใหม่ ระบบไฟลูกค้านำไปเดินเอานะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผมอ่าเข้าป่ามันได้นะครับผม ก็ทางร้านเน้นสโลแกนนะครับผม รถเกษตรกรนะครับ ในราคาจับต้องได้นะครับ ก็ทางร้านเน้นประมาณนี้นะครับผมก็ให้ดูสภาพเบื้องต้น เปิดแบะได้หมดนะครับผม เปิดแบะได้สามด้าน เปิดแบะได้สามด้าน เอาพืชผลทางการเกษตรขึ้นทางซ้ายทางขวาลงทางขวาได้หมดนะครับ ขึ้นทางซ้ายทางขวาลงทางซ้ายทางขวาได้หมดนะครับ ลงทางซ้ายทางขวาได้หมดนะครับ ก็ ขึ้นขึ้นได้ลงได้ขึ้นท้ายก็ได้ครับผมคันนี้ทำเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับคนที่เอาไปใช้งานนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองแล้วไปใช้งานนะครับ ก็ดูตามพื้นที่ครับผมสำหรับคันนี้เป็นเกียร์สี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอยนะครับ ไม่มี slow นะครับผมเป็นสี่เกียร์เดินหน้าเกียร์ห้าถอย ระบบเบรกน้ำมันนะครับคันนี้ก็สวยๆกันเลยครับผมพวงมาลัยก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่านี่ครับเป็นหัวเก๋งสวยๆกันเลยครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่หารถไว้ใช้งานนะครับผม ที่หารถไว้ใช้งานเข้าไร่เข้าสวนก็ดีนะครับผมลากพืชผลทางการเกษตรก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้งานในงานของตัวเองก็ดีนะครับ ร้านเรามีให้เลือกให้ชมนะครับ มีให้เลือกให้ชมรถอีกหลายคันนะครับผมเบื้องต้นถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูที่ร้านนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูที่ร้านก็ add ไลน์เข้ามาขอดูรายละเอียดรถเบื้องต้นได้นะครับผมว่ามีทรงไหนชอบประมาณไหนนะครับ add ไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า สาม แปด สอง นะครับนะครับ เบอร์นี้เลยนะครับผมหรือว่าจะมาดูรถจริงนะครับผมที่พิกัดร้านนะครับผมข้างวัดวังกะเหลืองนะครับผมนี่ครับหอระฆังข้างวัดวังกะเหลืองตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับข้างวัดวังกะเหลืองตำบลวังงิ้วอำเภอดงเจริญจังหวัดพิจิตรนะครับผมพิกัดร้านเราอยู่ที่ข้างวัดเลยครับผมปักหมุดมาได้นะครับสำหรับลูกค้าที่จะมาดูรถนะครับ เบื้องต้นให้โทรมาสอบถามก่อนว่า <laughs> ผมอยู่บ้านไหมนะครับผมเพราะบางทีลูกค้าหลายท่านนะครับ ลูกค้าหลายท่านเลยนะครับ ผมมาที่ร้านนะครับ ผมแล้วก็ไม่เจอไม่เจอผม เพราะว่าผมไปส่งรถ เพราะว่าไม่ได้โทรมาแจ้งก่อนว่าจะมาดูนะครับ บางทีลูกค้ามาดูโดยที่ไม่ได้โทรมาบอกก่อนก็ไม่เจอผมนะครับ ไม่เจอผมก็มันจะมีผลเรื่องการสอบถามราคาการคุยกันการกำหนด detail รถนะครับ มันก็จะไม่ได้รายละเอียดเท่าที่เท่าที่ผมอยู่ ถ้าเกิดจะมาดูรถยังไงก็โทรมาก่อนครับผมโทรมาก่อนบางทีผมจะได้อยู่รอ แล้วก็ช่วงนี้นะครับ ผมร้านติดจองหลายคิว ผมพยายามเร่งให้อยู่นะครับ ผม ผมพยายามเร่งให้อยู่แล้วก็ทำให้เต็มที่นะครับผม ทางร้านสอเพิ่มพูนก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางร้านเรื่อยมานะครับผมทั้งลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับผมในประเทศก็ดีนะครับผมผู้ลูกค้าที่หารถก็ดีนะครับผม เอฟ ซี ช่องผมก็ดีนะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่เป็นไรครับผมก็ทางร้านก็ยินดีให้บริการนะครับผมช่องสอเพิ่มพูนยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ